สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ ยี่สิบอันดับเกมมือถือน่าเล่นสุดเทพ เหมาะสำหรับคนขี้เบื่อนะ คือถ้าคุณเนี่ยเป็นคนเบื่อง่าย แล้วก็เล่นเกมอะไรก็เบื่อไปหมดก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ ยี่สิบ Gangstar New Orleans ก็ผม ถ้าใครได้ชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องหรือว่าจะได้เกมแนวมาเฟียก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่าในเกมนี่คือกราฟิกหนักจัดจ้านแล้วก็ภาพสวยมากเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะอารมณ์คล้ายเกมแนวภาคต่อแบบ Gangstar Vegas เลยก็ว่าได้ก็ผมในเกมนี่คือเราสามารถคุมย่านเมืองต่างๆ คือได้หมดเลยก็ผม จะมีลูกเล่นคือเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ จะมีภารกิจในเรื่องแน่นอนว่าเกมเราสามารถเล่นตามภารกิจในเรื่องได้ก็ผม จะมีลูกเล่นจะมีงานอีเวนต์ต่างๆมากมายให้เราได้ทำนะแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ด้วยสำหรับใครชอบในเกมใน จี ที เอ หรือว่าเกมในป่วนเมืองอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตก็ผม เกมอันดับที่ สิบเก้า Bruce Lee Dragon Warrior ก็ผมสำหรับใครชอบในเกมมาต่อสู้มากกว่าก็นี่นะครับผมแต่สำหรับใครที่ชอบบรูซลีมากเป็นพิเศษก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าเจ้าสำนักต่างๆมากมายเลยนะ ต้องบอกว่าในเกมนี่คือเพื่อนๆสามารถเล่นตอนว่างก็ได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยตอนไม่มีเน็ตก็เล่นได้นะเพราะเกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ก็ผมซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าศัตรูต่างๆมากมายเลยคือแบบยอดฝีมือจากเหล่าสำนักต่างๆอะไรอย่างงี้นะเพราะสำหรับใครจะได้เกมประลองฝีมือก็นี่แล้วก็ผมซึ่งรูปแบบการเล่นของเกมนี่คือง่ายมากๆเลยคือเราไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วผมเราแค่ต้องต่อสู้กับเหล่าศัตรูให้หมดแค่นั้นเองนะซึ่งในเกมนี่คือจะมีเหล่าศัตรูสุดแกร่งต่างๆมากมายเลยอย่างที่บอกเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรครับผมสำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากเกมแล้วก็สามารถเครื่องเอาไว้ได้เหมือนกันนะเล่นได้เหมือนกันครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้นะเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้ครับผม เกมอันดับที่ สิบแปด MudRunner ก็ผมสำหรับใครที่จะได้เกมเราจำลองการขับรถก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมนี้จะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้จะมียานพาหนะต่างๆมากมายเลยที่สำคัญต้องบอกกันว่าเกมนี้คือภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะแน่นอนเกมนี้คือจะเราจะได้ไต่เขาต่างๆลุยโคลนต่างๆมากมายเลยสำหรับใครที่ชอบในเกม The Four Win หรือว่าอยากได้เกมในตะลุยป่าตะลุยโคลนก็นี่แล้วก็ผมจะมีหลากหลายสถานที่ให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะต้องบอกเกมนี้ภาพสวยจัดจ้านจริงๆนะซึ่งจะมีหลากหลายมุมมองมากๆเลยนะคือจะมีแผนที่เนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกกันว่าเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้ครับผม เกมอันดับที่ สิบเจ็ด Daybreak Night Witch ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมแนวอนิเมะก็นี่นะครับผมซึ่งในเกมก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยจะมีตัวละครให้เลือกใช้ครับผมซึ่งตัวละครของเราเนี่ยจะมี skill ที่อลังการมากๆเลย <laughs> ซึ่ง skill ปกตินั่นคืออลังการอยู่แล้วแต่ว่าเกมนี่คือจะมี skill ultimate ด้วยคือเรียกปีกออกมาอะไรอย่างงี้นะซึ่งไม่ได้มีแค่ตัวละครเดียวจะมีหลากหลายตัวละครให้เราเล่นมากครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีท่าไม้ตายแล้วก็จะมี skill ต่างกันออกไปนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยคือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วผมเข้ามาในเกมปุ๊บก็ต่อสู้กับเหล่า monster อะไรอย่างงี้นะคือจะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้เล่นมากๆครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลย แต่ต้องบอกว่าเกมนี้สำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากเกมก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะเอาไปค่ายเกมที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ครับผมคือเข้าไปในเกมปุ๊บต่อสู้กับ monster อะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้ครับผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะเป็นเกมฟรีด้วยเกมนี้สำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อหรือเป็นคนที่เบื่อง่ายก็เกมนี้เล่นได้เหมือนกันนะติดเครื่องไว้ได้ครับผม เกมอันดับที่ สิบหก Gangstar New York ก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยจะได้เกม จี ที เอ มากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งการมาของเกมนี่คือน่าสนใจมากๆแล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือมีเรื่องที่อลังการมากๆเลยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีเล่นคือเยอะมากๆก็ผมลูกเล่นแต่ละอย่างนี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะคือแน่นอนเกมนี้ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ก็ผมคืออลังการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นภาพกราฟิกหรือว่าลูกเล่นต่างๆก็โหมดต่างๆในเกมนี่คือทำมาได้เจ๋งมากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้สำหรับมือถือเนี่ยต้องรอไปก่อนนะสำหรับใครสนใจเนี่ยคือติดตามไว้ได้ก็ผมถ้าเกมได้มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะรีบทำคลิปให้อีกทีนะแต่ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ สิบห้า Hitman Sniper The Shadows สำหรับใครที่เบื่อเกมธรรมดาทั่วไปแล้วอยากได้เกมยิงปืนก็นี่เลยก็ผมต้องบอกเลยเกมนี้ไม่ใช่เกมยิงปืนที่เราต้องเดินยิงอะไรอย่างงี้นะซึ่งเป็นเกมแนว sniper ก็ผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเลือกเล่นนะคือเราสามารถเลือกเล่นตัวละครที่เราชอบได้ครับผมสามตัวเนี่ยเยอะไหม <laughs> ซึ่งจะบอกว่าเกมคือเราสามารถแข่งคนอื่นได้ด้วยนะคือแข่งแต้มอะไรอย่างงี้นะว่าใครทำแต้มได้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเยอะมากครับผมจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราเนี่ยทำด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนว sniper ที่น่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายหรือว่าชอบในเกมแนว sniper ในเกมแนวยิงปืนอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเกมนี้น่าเล่นมากๆแล้วก็ผม เกมอันดับที่ สิบสี่ เก้า เอ็ม เอ็ม ก็ผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมนักเก่าคลาสสิกก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ก็ผมจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราได้ทำนะภายในเกมเนี่ยคือภาพค่อนข้างสวยก็ผม แต่ว่ากราฟิกเนี่ยคือไม่ไม่ค่อยหนักเครื่องเท่าไหร่เนี่ยคือเราสามารถเล่นได้ก็ผมแต่แม้จะมีมือถือสเปคไม่แรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ต้องบอกเลยเกมนี่คือเราสามารถต่อสู้แก้ไขปัญหาต่างๆแล้วเล่นตามเนื้อเรื่องได้ก็ผมภายในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมแนวที่มีภารกิจเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้นะซึ่งสำหรับใครบอกเนี่ยโอ้ไม่อยากเล่นเกมใครจะเล่นเกมคนเดียวมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่เราสามารถติดเครื่องไว้ได้นะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยก็ผมไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมใน Gangstar เราชอบในเกมในบูแหละก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้น่าเล่นมากๆเลยนะติดเครื่องไว้ได้ก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้นะเอาเล่นตอนว่างได้ก็ผม เกมอันดับที่ สิบสาม The King of Fighters Arena ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้ก็นี่แล้วครับผมต้องบอกในเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมนี่คือเราสามารถไต่ rank หรือว่าไต่ arena ได้ด้วยครับผมเราก็จะได้เจอกับผู้เล่นคนอื่นที่มันมากๆแล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครที่เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมี skill เฉพาะแล้วจะมีท่าไม้ตายเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยโอ้ไม่อยากได้เกมที่มันยุ่งยากอะอยากได้เกมที่เข้าไปปุ๊บสามารถเล่นได้เลยก็นี่แล้วก็ผมไปเกมต่อสู้มันทุกเดือนมากๆอย่างทั้งเราสามารถไต่ rank เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่เลยเป็นเกมที่มันทุกเดือดมากๆเลยนะติดเครื่องไว้ได้ครับผมแน่นอนด้วยเกมนี่คือภาพสวยและการสร้างมากๆเลยเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะเป็นเกมที่มันมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตก็เล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ สิบสอง Final Fantasy The First Soldier ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale มากกว่าก็นี่แล้วก็ผมแต่บอกว่าเนี่ยไม่อยากได้เกมแนว Battle Royale ที่มันน่าเบื่อเกินไปก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายให้เราเล่นได้ด้วยนะสำหรับใครเป็นคนขี้เหงาและขี้เบื่อก็เกมนี้ก็น่าจะเหมาะเหมือนกันนะเพราะในเกมนี้เราสามารถเรียกคู่หูของเราเนี่ยมาช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยนะซึ่งแน่นอนในเกมนี้คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะเราสามารถเจอคนอื่นแบบมันดุเดือดแล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้อย่างที่บอกคือเราสามารถอัญเชิญคู่หูของเราได้นะคือคู่หูของเราเนี่ยช่วยเราต่อสู้ด้วยครับผมคู่หูเนี่ยบอกเรามีเยอะมากๆครับผมเกมนี้คือภาพสวยมากๆพอสมควรนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดให้เราเป็นคนสุดท้ายหรือว่าอยากได้เกมแนว Battle Royale ต่อสู้มันๆก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะอลังการสร้างมาแล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะ เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Gangster Crime ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน Gangster มากๆอยากได้อีกเกมหนึ่งก็นี่แล้วครับผมต้องบอกในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมต่อสู้ด้วยนะซึ่งจะมีเหล่าสัตว์ประหลาดต่างๆสัตว์ประหลาดสู้มาอะไรที่จะออกมาเราก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต้องต่อสู้ให้ได้ครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถเสกรถหรือว่าทำอะไรก็ตามที่เราทำได้แล้วผมในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะภาพก็สวยด้วยเกมนี้ซึ่งเกมนี่คือความจำน้อยมากครับผมถ้าเทียบความจำกับกราฟิกแล้วในเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครกำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถป่วนเมืองตั้งใต้หรือว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยต้องบอกว่าสำหรับใครที่สนใจเกมใน จี ที เอ อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีผู้เยี่ยมต่างๆจะมีบ้านร้านอาหารต่างๆก็จะมีครบเครื่องหมดเลยก็ผมสำหรับใครที่ตามหาเกมนั้นที่เราสามารถสมบัติได้ก็นี่เลยแต่ต้องบอกในเกมนี้ภาพก็สวยก็จริงแต่ว่าเกมไม่ต้องใช้เน็ตเล่นนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้ก็ผมน่าเล่นมากเลย เกมอันดับที่สิบ Trail ก็ผมสำหรับใครที่ชอบเกมในแข่งรถอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมถ้าบอกว่าเนี่ยเบื่อเกมแข่งรถเดิมๆแล้วก็นี่เลยนะซึ่งเกมนี่คือจะแปลกแหวกแนวมากเลยนะเป็นเกมแข่งรถที่มันอลังการการสร้างมากๆแล้วก็ผมซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้เราจะมีเวอร์ชันมือถือแล้วนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เบื่ออะไรง่ายๆก็นี่นะครับผมซึ่งในเกมนี่เราจะได้ชนรถกับคนอื่นหรือว่าต่อสู้กับคนอื่นได้มากมายแล้วก็ผมเป็นเกมของมันดูเดือดมากๆเลยซึ่งภายในเกมมันคือภาพสวยมากเลยนะซึ่งแน่นอนจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมคือรถที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่อลังการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้น่าเล่นมากแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ เก้า Delivery Food Sim Japan Osaka ครับผมสำหรับใครไม่ได้จะได้เกมในชิวๆมากกว่าก็นี่แล้วครับผมซึ่งเกมนี่คือสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นก็นี่แล้วก็ผมลองดูเกมนี้ได้เพราะในเกมนี่คือเราจะได้ไปเปิดหูเปิดตาในประเทศญี่ปุ่นแล้วครับผมซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะรับบทบาทเป็นคนส่งอาหารครับผมไม่ว่าจะเดินวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานต่างๆคือเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเราเนี่ยส่งอาหารให้ถึงที่ให้ได้อะไรเงี้ยนะเป็นเกมที่น่าสนใจมากแล้วก็ผมสำหรับใครชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็อยากไปสำรวจเมืองก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ แปด Blade of God ก็ผมมาเกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดกันบ้างนะซึ่งสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้มากกว่าก็นี่แล้วครับผมซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ผจญภัยแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆมากมายแล้วครับผมซึ่งในเกมก็คือจะเต็มไปด้วยเหล่าบอสแล้วก็เหล่า monster ต่างๆมากมายให้เราได้ต่อสู้นะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้จะมี skill ที่อลังการสร้างให้เราเลือกใช้ด้วยอาวุธเนี่ยคือเราสามารถอัปเกรดได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยจันพอสมควรนะสำหรับใครอยากได้เกมมาต่อสู้ มันๆก็หนีแล้วก็ผมคือเราสามารถเล่นตอนว่างได้ ต้องบอกว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมที่สำคัญในเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมได้เหมือนกันนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่ เจ็ด Zombie Frontier โฟร์ ครับผมสำหรับใครบอกเนี่ยโอ้อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงประดิบซอมบี้มากกว่ากันนี่แล้วครับผมซึ่งนี่เป็นเกมที่มันดุเดือดมากๆเหมือนกันนะซึ่งสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงประดิบซอมบี้อยู่แล้วก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี่คือจะมีอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมแต่ต้องบอกกันว่าไม่ได้มีเยอะแค่อาวุธอย่างเดียวนะคือเหล่าประดิบซอมบี้เนี่ยก็คือมามากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้กับเหล่าประดิบซอมบี้ก็นี่เลย จะมีรูปแบบต่อสู้หรือว่าจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมที่มันอลังการสร้างมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเสียเน็ตเล่นนะน่าเล่นมากๆแล้วก็ผมมันจะจ้ามากๆในเกมนี้ เกมอันดับที่ หก Tom and Jerry Chase ก็ผมนี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมมาหาเกมหนึ่งก็ผมสำหรับใครบอกเนี่ยจะได้เกมในไล่จับก็นี่เลยนะ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบ Tom and Jerry อยู่แล้วก็นี่เลยผมตัวละครจากการ์ตูนเรื่องนี้คือมาเยอะมากๆเลยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยเป็นเกมที่จัดจ้านมากๆเลยต้องบอกว่าเกมแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมราคาหรือว่าเกมในไล่จับก็นี่เลยครับผมเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยแล้วก็มีระบบเครื่องมากเลยลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ ห้า โชจูซิตี้ ทรี ดี ก็ผมสำหรับใครเนี่ยโอ้เหงาเหลือเกินเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยเป็นคนที่เบื่อง่ายแต่ก็เหงาด้วยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยถือติดเครื่องเอาไว้ได้ก็ผมสำหรับใครเป็นคนขี้เหงานะสำหรับใครเป็นคนที่เบื่อเนี่ยคือติดเครื่องไว้ได้เลยเพราะในเกมนี่คือเราจะได้ผจญภัยหรือว่าใช้ชีวิตในโรงเรียนหรือว่าอะไรต่างๆมากมายในเกมนี้เราจะได้ออกเดทหรือว่าเล่นลูกเล่นต่างๆมากมายแล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในโรงเรียนหรือว่าสมบทบาทเป็นนักเรียนเราสามารถทำได้เนี่ยเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยก็ผมเป็นเกมที่เราสามารถพูดคุยกับ เอ็น พี ซี เราภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมจะมีไม่ได้เกมให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมผสมบทบาทก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือเราสามารถใช้ชีวิตในโรงเรียนได้และสำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่สี่ Samurai Jack ครับผมสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Samurai Jack อยู่แล้วก็นี่แล้วผมมาเป็นเกมแล้วนะซึ่งบอกว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่มันดูเดือดมากแล้วก็ผมภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจาก Samurai Jack เนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันแล้วก็จะมี skill ให้เราเลือกใช้ด้วยครับผมเป็นเกมที่อลังการสร้างมากๆเลยภายในเกมเนี่ยคือเราจะได้ต่อสู้รับผจญภัยต่างๆมากมายแล้วครับผมที่สำคัญในเกมนี้คือต้องบอกกันว่าเป็นเกมที่ภาพสวยมากเลยนะภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบ Samurai Jack หรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้กันนี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่อลังการสร้างมากเลยภายในเกมคือเราจะได้ต่อสู้แบบมันดุเดือดมากเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยครับผมไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้นะภาพสวยจ้ามากเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ สาม เอ แอล ที City ทรี ดี Open World Game ซึ่งผมสำหรับใครบอกว่านี่อยากได้เกมแนวแบบแนว จี ที เอ มากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเกมออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ อันดับแรกคือต้องบอกกันว่าเกมเนี่ยเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยครับผมซึ่งแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ครับผมและเราสามารถคุยกับคนเล่นคนอื่นได้เลยนะ ผ่านการเปิดไมค์คุยกันอย่างนี้ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากครับผม map เนี่ยกว้างใหญ่มากเลยเพราะเป็นเกมแนว Open World ด้วยนะซึ่งภายในเกมก็คือเราเข้าไปในเกมคือเราจะได้เจอกับผู้เล่นคนอื่นเลยครับผมถ้ามีคนเล่นอะไรเงี้ยนะซึ่งเราสามารถเสกรถออกมาได้ด้วยเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกม จี ที เอ ที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่แล้วผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเข้าไปคุยกับคนอื่นก็ได้ครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากเลยสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อไหนเล่นนะภาพสวยพอสมควรก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่สอง Dumb Ways to Climb ก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อมากไม่อยากทำอะไรยุ่งยากหรือไม่อยากซับซ้อนอะไรมากก็นี่เลยครับผมซึ่งอันดับแรกในเกมนี่คือจะไม่กวนใจเพื่อนในเรื่องอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะเพราะว่าเกมนี่เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะซึ่งในเกมนี่คืออารมณ์ไปคล้ายเกมในเก็บสถิติอะไรงี้คือเราจะได้ปีนไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรงี้ถ้าตกขึ้นมาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ครับผมซึ่งเท่าที่เล่นมาคือจะไม่มีการตายเราจะไม่มีการ save อะไรด้วยครับลงมาคือตกเลยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นพอสมควรนะสำหรับผมเนี่ยอืมเป็นคนเป็นคนขี้เบื่อจริงนะแต่ในเกมจะหัวร้อนแท้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมและเกมสถิติก็นี่นะครับผมคือเราสามารถเล่นตอนว่างได้นะอย่างที่บอกว่าผมเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากเลยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้นะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเกมนี่คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้ก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่หนึ่ง Cyber War Cyberpunk Reborn ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้หรือว่าจะได้เกมแนวที่ภาพสวยจ้านแล้วก็ skill อลังการสร้างก็นี่เลยนะ ซึ่งเราบอกว่าอันดับแรกในเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเลือกเล่นนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะใช้อาวุธแตกต่างกันไปครับผมแล้วจะมี skill ที่อลังการสร้างมากด้วยครับผม ซึ่งถ้าชอบตัวละครตัวไหนก็สามารถหาได้เลยนะในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าจะมีภารกิจหลายๆอย่างให้เราได้ทำด้วยนะคือหลักๆคือเราต้องต่อสู้อยู่แล้วครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวต่อสู้ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลยครับผมต้องบอกว่า skill เนี่ยคืออลังการสร้างมากจริงในเกมนี้คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆมากมายแล้วครับผมจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะตัวเล่นของเกมนี่คือน่าสนใจมากแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลยเกมนี้ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยเกมยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมถ้าอยากได้เกมเพิ่มเติมก็เนี่ยผมอยากได้เกมเพิ่มอะไรอยากได้มากกว่านี้อีกก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็เพื่อนๆสามารถกดดูคลิปเราไปได้เลยนะจะมีเกมได้อีกเพียบเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะ See you again my friend บ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยครับผมแล้วเจอคลิปหน้านะ